ถ้าแบบขนส่งทั่วไปแนะนำแบบนี้น้ำหนักเบากว่าทำให้การโหลดสินค้าได้เยอะกว่า แต่ถ้าท่านบรรทุกพวกอุปกรณ์เป็นพวกอของหนักเหล็กเครื่องจักรต่างๆนะผมแนะนำเป็นพื้นที่เป็นพื้นเหล็กพับนะครับ ประมาณนั้น คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่เลยนะครับเป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ทำการติดตู้ ขนาดมาตรฐานครับคันนี้หลายๆคน ถามผมมานะว่าขนาดตู้ที่มันเป็นมาตรฐานคุณนัทมันประมาณไหนมาตรฐานก็ประมาณนี้นะครับความสูงประมาณสองเมตรมันจะพอดีกับหมวก เน้นความสวยงามนะหากใครต้องการรถ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ใส่ตู้แล้วต้องการให้ตู้เนี่ยมัน balance กับรถนะไม่ใหญ่มากจนเกินไป ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับไม่เทอะทะว่างั้นนะฮะ ผมแนะนำเป็นตู้ขนาด อ่าสองบานแล้วก็ขนาดความสูงแค่สองเมตรนะสูงนอกแบบนี้เลย ความยาวสามเมตรยี่สิบนะครับคันนี้ไม่ต่อชัสซี อ่ามาดูกันครับ ถ้าไม่ต่อชัสซีในเล่มก็จะไม่มีนะฮะเนี่ยไม่ต่อชัสซีนะฮะไม่มีการต่อชัสซีใดๆทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูองค์ประกอบของตู้คันนี้นะว่าการขึ้นตู้ลักษณะเป็นตู้สองบานแบบนี้ ใช้เหล็กแผ่นอลูมิเนียมแบบไหนอะไรเงี้ยครับบางหลายๆท่านถามว่า มันบางไหมมันหนาไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้นะครับผมพอมีเวลาผมจะอธิบายให้ฟังเป็นแบบคร่าวๆนะฮะแบบไม่ต้องละเอียดมากแต่ว่าเข้าใจกันทุกท่านนะฮะ คันนี้ มันเป็นตู้ขนาดสองบานขนาดความสูงของตู้สองเมตรความยาวสามเมตรยี่สิบ ทั้งความสูงและความยาวคือความสูงนอกความยาวนอกนะฮะความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับเวลาเราจะแจ้งซื้อเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราต้องการความสูงความยาวความกว้างขนาดไหนสามองค์ประกอบเนี่ยต้องมีคือความสูงความยาวความกว้าง นอก เปิดด้านในให้ดูเลย ตู้สองบานก็เนี่ยหนึ่งบานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตู้หนึ่งบานอันนี้หนึ่งบานแล้วนะแต่โดยปกติมันจะเป็นตู้สองบานมันจะจะเป็นสองด้านแบบนี้ครับ เนี่ยตู้สองบาน บานพับสามจุด แบบนี้ถึง ถึงจะเรียกถูกต้องนะครับถ้าลูกค้าที่ใช้งานแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะรู้เรื่องอยู่แล้วฮะอาจจะอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับแนะนำสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเล่นตู้แบบนี้หรือยังไม่เคยซื้อรถแบบนี้นะให้ทราบก่อนภายในของตู้เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบครับคือแบบ โครงสร้างแบบเหล็กเหล็กพับนะก็คือ ด้านนี้หนึ่งด้านด้านบนหนึ่งด้านนะครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งด้านนะฮะเน้น สินค้าที่เป็นพวกเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่หนักๆนะ อันนั้นน่ะต้องใช้แบบเหล็กสามด้านนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นบรรทุกทั่วไปขนส่งทั่วไปเลยผมแนะนำเป็นตู้แบบนี้นะเขาเรียกว่าตู้อลูมิเนียมนะฮะหรือตู้แผ่นอลูมิเนียม วิธีการทำของเขานะฮะของอู่นะฮะพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นเหล็กเรียบนะฮะแล้วก็สาดด้วยสีกันลื่นกันสนิมในตัวเลย แล้วก็มี จุดยึดสินค้าทั้งหมดนะครับเป็นแบบหลุมนะฮะให้หมดทั้งหมดหกจุด แบบนี้นะครับ ผนังด้านนั้นนะฮะจะเป็นอลูมิเนียมเช่นกันฮะแต่อลูมิเนียมพวกนี้นะฮะจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมแบบต่อนะฮะประมาณเมตร สามเมตรสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่หาแบบเป็นเม็ดไม่ไม่มีรอยต่อเลยอย่างเงี้ยไม่มีนะครับต้องมีรอยต่อทุกคันแต่จะต่อเนี้ยบไม่เนี้ยบเนี่ยแล้วแต่อู่นะแต่อู่เนี้ยต่อเนี้ยบรับประกันได้เลย ลักษณะการทำนะฮะก็จะมีแผ่นอลูมิเนียมอยู่ด้านนี้หนึ่งด้านนะฮะด้านในหนึ่งด้านนะครับแล้วก็ด้านนอกอีกหนึ่งด้านนะครับแต่ว่าตรงกลางนะครับตรงกลางระหว่างกลางเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูระหว่างกลาง ระหว่างกลางระหว่างกลางของของตู้เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับความหนาประมาณแค่นี้แหละครับ ระหว่างกลางเนี่ย จะมีเป็นคล้ายๆแผ่นโฟมนะฮะโพลีโฟมอัดแข็งๆนะฮะ หนึ่งที่เราต้องใช้โฟมก็คือหนึ่งน้ำหนักเบากันเสียงต่างๆได้นะครับ โครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องด้านในฮะด้านในของโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวผมแทรกรูปให้ดูเลย แล้วก็มีส่วนผสมของเหล็กซิงค์ด้วยนะครับ เป็นแผ่นเหล็กซิงค์ให้ต่างหากนะครับเพิ่มความแข็งแรงถามว่าตู้แข็งแรงไหมแข็งแรงในระดับหนึ่งนะฮะในระดับของการขนสินค้านะใครที่ต้องการตู้แบบมาตรฐานเลยเนี่ยต้องใช้ตู้แบบนี้นะครับ โอเคนะ วันนี้ผมอธิบายตู้ประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอธิบายของการ ใส่ตู้ว่าช่วงล่าง ใช้เป็นเหล็กแบบไหนรัดด้วยเหล็กอะไร สาแหลกแบบไหนอะไรเงี้ยครับเผื่อหลายๆท่านอยากทราบข้อมูลเต็มร้อยแบบนี้นะครับส่วนพวกหมวกอย่างเงี้ยหมวกแบบนี้นะครับหรือแข้งกันมอเตอร์ไซค์พวกนี้ เราแถมให้นะครับเพราะว่าจะมาพร้อมตู้เลยแม้กระทั่งสติกเกอร์สะท้อนแสงแบบนี้นะครับทางเราก็จะติดให้เพราะว่าทุกคันต้องมีเพราะว่ามันเกี่ยวกับการจดทะเบียน ขนส่งกำหนดไว้ว่าเราต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครบนะถึงจะจดทะเบียนขอได้ป้ายแบบนี้ได้นะครับเป็นป้ายเขียวไม่ติดเวลาเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเวลาซื้อรถกับเซลล์นัดแล้วเนี่ยจะได้หมวกไหมไม่ต้องกังวลครับให้อยู่แล้วราคาที่ผมเสนอทุกคันนะครับจะมีอุปกรณ์พวกนี้ให้อยู่แล้วนะครับ แต่อุปกรณ์ที่เราจะเสริมเพิ่มเติมก็คือเป็นพวกฟิล์มกล้องบันทึกหน้าเงี้ย กล้องหน้าหลังนะฮะอันนี้กล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องถอยหลังในตัว เพราะว่าช่วยในการขับขี่ของท่านนะเป็นอุปกรณ์แถมผมละกันสนใจตู้แบบนี้นะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทจากช่องนัด ISUZU